ฮะ ตัวนี้ โอ้ <laughs> ตีลังกาบ้านเนี่ยโอ้ยเล่นโพด
มันบ่เกี่ยวกับไผมาก่อนมาหลังดอกขอหรอว่าการหาปลามันก็ขึ้นกับผู้หมานผู้บ่
มึงมึงมึง จากเส้นเนี่ยครับ
โอ้ยด่างแปดเส้น
ปลาหลักดังมึงจะมึงหลักดัง
ป่าสิบสองเส้นมันติดป่านี้
สมอเรือตัวนี้
เอาเสาเข็มเลยวะย่านบ่อยู่
คักเลยเนี่ยโอ้
ที่มึงสบายใจทุกคน แค่แต่ลูกออกไปบ่ได้ดอกบานนี้
ตำเลยตำเลย โอ้ อันไหนลูกพี่โซ่ดู
มาสู้จะคงขามาดูกันอยู่เดี๋ยวนี้ เร็ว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 ใจเย็น
ขาบรู้ยังเขาอะไรไปโพสต์ญี่ปุ่นอ่ะ โอ้ ได้กันทุกคนกูทุกคนเอาเอาใส่ให้ถุง ให้ถูกปากพอแล้วพี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปลาโดยเเอางานขึ้นมาพุ่นคนละตัวสองตัวโอ้ พูดอ่ะ
ออกไปจ้า
โอ้ย
แม่ เจ้าดู เอากับหมามันเงี้ยน่ะเนาะป๊อป พัดออกพัดออกพี่พี่แม่
เมื่อไหร่ตาตากล้องตัวนี้ นี่
จะต้องหลอกเลย
โอ้ เฮ้ โอ้
เดี๋ยวมันเป็นน้ำส้ม
โอ้จักโลนี่โซ่ดู
สองได้สองได้ครับสอง
ปาด
โลได้ครับสองโลได้
มึงมึงมึงอ่ะ
สองโลได้
เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายรูปให้ได้เดี๋ยวรอแป๊บนึง ปิด
อันนี้ก่อนอันนี้ก่อน เขาติดบังเลยเขาติดบังเลย
ฮะปลา โอ้วันอ่ะบัวบัวบัววันอ่ะโอ้ย
โอ้
เฮ้ยเงี้ยเลยป่ะเสียละ เฮ้ย
ผู้ตายละคนนี้สิ
ต้นแหอยู่นี่เนาะ ติดบังเลย
อยู่นี่มีแล้ว
โอเคแล้วโอเคแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวมีจะเอง
ออกเลย
โอเคแล้ว มันแมวมันออกหมุนเร็วนี่เนี่ย
นี่นี่นี่มียังเนี่ยนี่
เฮ้ย
โอ้ย
นี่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 
เฮ้ย
บักใจมั้งฮะน่ะ
ใหญ่แล้ว
บ้าจะชี้มาอยู่เนาะ
ขี่มาอยู่ เงี้ยข้าก็แขนงานขึ้นมาแล้วโอ้ป้าดมึง
ไปอยู่ที่เฮียมั้ย
เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ งานขึ้นมาหลังแหเลย โอ้โอ้หนึ่งหนึ่งได้
ได้อยู่ได้ตั้งแต่เมื่อกี้
เอาเอาสอบกดไปบ่อยู่อ๋อคิดว่า
แต่ขี่มาอยู่เนาะวะ
เด้เจ้ายก
อยู่ที่เฮียยัง
แหโดดขึ้นไปทั้งแม่ อันตื่นๆนึงอ่ะ จะได้ปลาไหมวะ
เอาหาไปที่พุ่นน่ะปล่อยปล่อยปล่อยรุ่นน่ะจับเลยแต่รุ่นน่ะ
นี่นี่รุ่นนั้น
ตามตัวนี้ตามตัวนี้
ไหนพี่
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เฮ้ย ภาพนิ่งค่อยไปเก็บครับ
แกสีสีแข้งมาสีแข้งเบิ้งดูดูจงดู
ขี้ปลาตัวเมื่อกี้น่ะ
เออเอาซอกเน็กไว้อะ
ตัวนี้ โอ้ ตีลังกาบ้านเนี่ยโอ้ยเล่นโพด
ลอยเอ้ยป่าขอใหญ่มาหอดแล้วป่าขอใหญ่มาหอดแล้วจังวางทิมนั่นหัวเกลือจังวางทิมนั่นหัวเกลือเออได้เด้อ เออได้เด้อ แพงเอ้ยสาวผู้ไทยนั่นเอ้ยน้องให้
มันเกี่ยวกับไผมาก่อนมาหลังดอกขอการหาปลาจะขึ้นกับผู้หมันผู้บัว
ฮะ ตัวนี้ โอ้ ตีลังกาบ้านเนี่ยโอ้ยเล่นโพด
บัดเถื่อหามาหอดแล้วจังวางเอ้ย
ฮะ ตัวนี้ โอ้ ตีลังกาบ้านเนี่ยโอ้ยเล่นโพด